มาดูเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถหรู BMW เลยนะคุณผู้ชม
ครับ
ไปพุ่งชนดะรถชาวบ้าน รวมๆแล้วเสียหายไปหลายคัน ที่สำคัญคือทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บไป 9 คนนะคะ
โอ้โฮ
ในจำนวนนี้ 2 คนอาการสาหัสคำถามคือทำแบบนี้ไปทำไมล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วด้วยเราย้อนกลับไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ
ครับ
เฮ้ยเราต้องเรียก
เนี่ย
อุ๊ย
ชนดะเลยค่ะ
ครับ
แล้วคนที่เขาขับขี่มอเตอร์ไซค์มาซ้อนกันมา2คนนี่เคราะห์ร้ายมากๆเลยก็คือโดนชนเข้าไปแบบเต็มๆเลยนะคะ
เนี่ยเต็มๆอะแบบเหมือนไม่มีเบรกเลยนะ
เนี่ยคนนี้ ขอโทษนะตัวลอยเลยอะ
ใช่ไหมคะเต็มแรงใช่
ค่ะ
ตัวลอยเลย
แล้วคนซ้อนอ่ะเขาอาการสาหัสด้วยค่ะ
ถูกต้อง
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมแล้วกล้องติดหน้ารถของพลเมืองดีจับภาพนาทีชีวิตนี้เอาไว้ได้พอดีเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้น2 ทุ่มเมื่อวานนี้บริเวณปากซอยสุขาภิบาล5ซอย90หลังจากรถเก๋งคันนี้พุ่งชนมอเตอร์ไซค์แล้วคนขับไม่หยุดนะคะขับซิ่งต่อไปอีกค่ะโดยก่อนรถคันดังกล่าวจะมาชนมอเตอร์ไซค์เนี่ยเดี๋ยวให้ดูภาพนะคะเขาเนี่ยขับไปชนไม้กั้นของโครงการหมู่บ้านแห่งหนึ่งมาก่อนแล้วแล้วดูนะว่ามาเร็วแค่ไหนนะ
ครับ อา ครับ
พุ่งมาแบบไม่หยุด
อื้อฮือ
โอ้โฮ
แล้วทะยานชนไม้กั้นฝ่าออกไปแบบนี้เลยค่ะ
อันนี้คือด่านแรกก่อนนะ
กระเด็นเลยอะ
แต่แรก
จุดแรก
ค่ะ
ก่อน
นะถูกไหม
เสร็จแล้วยังไงพอชนไม้กั้นหมู่บ้านออกไปแล้วเนี่ยเขาก็ชนทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ไปอีกเนี่ย
ครับ
กวาดไปเลยอะ
กวาดไปเลย
นี่
อืม
รวมๆแล้วมีรถเสียหาย6คัน
ครับ
มีคนที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ชาวบ้านเนี่ยมาบาดเจ็บจากการถูกชนไปทั้งหมด9คนด้วยกันนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าในจำนวนนี้มี2ท่านที่เขาอาการสาหัสเลยนะคะและสุดท้ายเนี่ยถามว่าคนขับรถ
ครับ
BMW คันนี้ไปสิ้นฤทธิ์ยังไงก็คือปรากฏรถเสียหลักไปชนทางเท้านะคะที่แยกตลาดวงศกรในพื้นที่เขตสายไหมตำรวจก็ไปคุมตัวในทัศน์ซึ่งเป็นคนขับรถไปสอบปากคำทันทีและที่สำคัญคือเจ้าหน้าที่ต้องรีบตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เพราะคนจะ
ครับ
ใช่
สงสัยว่าคุณเมาแล้วขับหรือเปล่า
ครับ คือ
อืม
แต่ปรากฏว่าพอตรวจแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยไม่เจอปริมาณแอลกอฮอล์ใน
เออ
ไม่ได้เมาด้วย
ร่างกาย ไม่เมา
ถูกแต่ดูจากภาพแล้วอะคือหลายคน1เมาไหม2เมายาหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับคุณผู้ชมครับเอาเดี๋ยวเรามาตามต่อเรื่องนี้เพราะเขาก็เปิดใจเหมือนกันแต่ทีนี้คนที่คุณเห็นภาพอยู่ก็คือผู้หญิงที่ซ้อนมอเตอร์ไซคันนี้คุณผู้ชมเธอเจ็บหนักสุดเลยนะครับตอนนี้นะญาติๆบอกว่าผู้หญิงคนนี้ที่ถูกนายทัศน์ชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังอยู่ใน ICU นะครับและคุณหมอบอกว่าโอกาสรอดน้อยมากเพราะว่าเลือดคั่งในสมองแพทย์ทำการผ่าตัดสมองเพื่อนำเลือดออกมาแล้วแต่ไม่เป็นผลฮะเพราะว่ายังมีเลือดไหลออกมาไม่หยุดเลย
ค่ะ
นอกจากนี้ทางญาติยังได้ตั้งข้อสังเกตด้วยว่าทำไมนายทัศน์จึงขับรถเร็วขนาดนี้ทั้งที่ไม่ได้เมา
ค่ะ
ก็ต้องรอให้คุณทัศน์มาแสดงความรับผิดชอบต่อไปด้วยนะครับ
ว่าเอ๊ะเข้ามาของเขาดีๆอ่ะอยู่ๆชนเขาอย่างแรงเลยที่ดูคลิปมาค่ะถามตำรวจเมื่อกี้เขาบอกไม่ได้เมาเอ๊ะแล้วไม่เมาแล้วทำไมเขาชนขนาดนั้น บอกไม่มีแอลกอฮอล์ตรวจแล้วไม่มีแอลกอฮอล์ฝากบอกว่าให้เขารับผิดชอบให้เต็มที่เลยค่ะ มีอะไรให้เขามาคุยถามญาติถามอะไรหน่อย
เราจะให้ตำรวจเขาดำเนินคดีถึงที่สุดยังไง
ถึงที่สุดค่ะ น้องเขามาของเขาดีๆถ้าเขาปาดหน้าหรืออะไร ว่าไปอีกอย่างดูในคลิปแล้วเขาก็ขับ
ผู้เสียหายอีกคนหนึ่งนะคะรถถูกชนให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวคุณผู้ชมดูข้างหลังรถเขาสิ
ครับ โอ้โห บุบไปหมดเลย
ใช่ไหม แล้วเขาตอนให้สัมภาษณ์เนี่ยเสียน้ำตาเลยนะคะ
ครับ
บอกตอนนั้นเนี่ยขับรถอยู่เลนกลางตามปกติแต่จู่ๆรถของนายทัศน์เนี่ยก็ พุ่งชนท้ายอย่างแรงเนี่ยเดี๋ยวดูภาพเห็นไหมคะ
โอ้นี่
เนี่ย ปังไปแบบนี้นั่นคือรถเขา
อุ้ย ครับ
จนกระทั่งรถเขาเสียหลักแล้วก็หมุนไปชนกับรถกระบะสีดำติดคอกเหล็กที่จอดอยู่ข้างๆทาง
เอาเป็นว่าโดนทั้งคันน่ะ
มันก็กระเด็นต่อไปอีกอะค่ะตัวเขาเนี่ยอาการบาดเจ็บที่เข่าตามร่างกายเจ็บระบมไปหมดขณะที่ภรรยาเจ็บกระดูกสันหลังคุณหมอบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยกระดูกสันหลังอาจจะเคลื่อนเรื่องใหญ่นะคะ
ครับ
ส่วนรถของเขาเนี่ยอยู่ในสภาพแบบนี้โอ้โห
โอ้โห ทั้งล้อทั้งรอบคันเลยบุบไปหมดเลยอ่ะเพราะมัน
คือ ดูล้อสิคะดู
ค่ะ
เหมือนว่าถูกชนรอบคันเลยนะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
บังโคลนอะ ใช้คำว่ายับเยินได้จริงๆนะ
ใช่
ค่ะ
คะอย่างไรก็ตามเขาบอกว่าทางฝั่งของคนขับรถหรูเนี่ยก็มาขอโทษกับเขาแล้วก็รายอื่นๆแล้วก็รับปากบอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างค่ะ
คือว่าเรารถเราเราก็รัก แล้วหาอู่หายาก คำว่าขอโทษก็ มันไม่ใช่เขาไม่ได้ขอโทษครั้งเดียวเขาขอโทษหลายครั้ง เจอหน้าก็ขอโทษทั้งแฟนเขาทั้งตัวเขาเขาขอโทษขอโทษ แล้วถามอาการว่าเป็นไงบ้างเราก็เจ็บเขาก็ขอดูแผลดูอะไร เราก็ไม่รู้จะพูดไง
โอ้เนี่ย
โอ้ฟังแล้วน่าสงสารเสียงสั่นเครือเลยเนาะ
ตัวพี่แกเหมือนยังใจเสียอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะแล้วคือตัวพี่เขาอะเป็นผู้เสียหายเขาบอกว่าพอมาเจอในทัศน์ผู้ก่อเหตุขอโทษเนี่ยพี่เขาบอกว่าเขาก็จุกพูดไม่ออกเลยเหมือนกันแต่ว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องมารับเหรอเขาไม่รู้อะไรด้วยเลยแล้วรถเขาต้องใช้ทำมาหากินตัวเขาเจ็บไม่พอแต่เมียเขาเนี่ยบาดเจ็บหนักอวัยวะสำคัญคือกระดูกสันหลังอย่าง
ครับ พูดไม่ออก ใช่
ใช่
เงี้ยค่ะ
แล้วมันคือขอโทษนะคุณผู้ชมพออายุเยอะแล้วอะถ้าร่างกายกระดูกสันหลังเองเนี่ยมีปัญหาขึ้นมานะมันจะเป็นระยะยาวเลยล่ะทีเนี้ย
ค่ะนี่คือฝั่งผู้เสียหายนะคะทีนี้ฝั่งผู้ก่อเหตุบ้างล่าสุดนายทัศน์เองออกมาขอโทษผู้เสียหายทุกคนและยอมรับ
ครับ
ไม่มีเลยครับผมเลิกดื่มมา
ว่าก่อนเกิดเหตุตัวเองมีอาการเครียดและนอนน้อยนะคะอ้างว่านอนเพียงวันละ4 ชั่วโมงทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียประกอบกับท้องเสีย
สักพักแล้วครับเป็นหลายปีแล้วครับ ก็มีเครียดมีทำงานดึกอย่างที่บอกอะครับ
ครับ
ก็เลยไปแวะเข้าห้องน้ำที่บ้านของแม่ก่อนจะกลับไปที่บ้านตัวเองแต่พอขับรถออกจากบ้านแม่ก็มีอาการวูบไม่ได้สตินะคะ
ไม่มีครับเขา คือ เข้าห้องน้ำเสร็จยังไม่ได้ดื่มน้ำไม่ได้เลยก็ รีบกลับพอดีแฟนรอทานข้าวก็ออกมาเลย
แม้แต่ตอนที่ชนไม้กั้นหรือชนรถของชาวบ้านเนี่ยในทัศน์บอกว่าเขาไม่รู้ตัวเลยค่ะ
โอ้โห
ว่าเขาชนใครไปบ้าง
ก็
มารู้ตัวอีกทีคือกู้ภัยมาเรียกนะคะแล้วพอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็รีบขอโทษผู้เสียหายทั้งหมดทันทีและรับปากนะคะว่ายินดีจะเยียวยาผู้เสียหายทุกคนอย่างเต็มที่ด้วยค่ะ
ไม่ ได้คิดจะนอนอะนะครับแต่ว่าอย่าง ไม่มีเลยครับผมเลิกดื่มมา สักพักแล้วครับเป็นหลายปีแล้วครับ นอกเหนือจากอาการที่อ่อนเพลียมีการดื่มสุราหรือมีการ
ครับ ไม่มีเลยครับผมเลิกดื่มมา สักพักแล้วครับเป็นหลายปีแล้วครับ
ค่ะ
ก็มีเครียดมีทำงานดึกอย่างที่บอกอะครับครับก็รู้สึกผิดนะครับแล้วก็อยากจะขอโทษทุกคนแล้วก็ขอโทษผู้ที่ บาดเจ็บแล้วก็ครอบครัวของผู้บาดเจ็บนะครับก็อยากจะขอโทษเมื่อวานจริงๆที่เจอกันผมก็ไหว้แล้วก็ขอโทษทุกคนที่ผมเจอแล้วนะครับ
ทีนี้ก่อนหน้านี้เลยคุณผู้ชมครับเขาบอกเอ๊ะนามสกุลเหมือนกับคนใหญ่คนโตหรือเปล่าแต่จากการตรวจสอบแล้วไม่ใช่นะฮะ
อืม ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับแฟนของนายทัศน์เองก็ยืนยันว่านายทัศน์เนี่ยทำงานหนักทำงานประสานงานกับลูกค้าต่างประเทศอดหลับอดนอนเคยเตือนไปแล้วหลายครั้งเหมือนกันนะบอกว่าเป็นห่วงนะเพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพออยากจะให้พักผ่อนให้เพียงพอนะครับก็เตือนไปแล้วอ่ะคุณผู้ชมครับแต่เขาก็ยังทำงานหนักอยู่เอาเรื่องคดีความตำรวจเชิญตัวนายทัศน์ไปสอบปากคำเพิ่มเติมแจ้ง4ข้อหา
ค่ะ
คือขับรถโดยประมาทและข้อหาชนแล้วหนีด้วยนะครับแล้วก็ได้รับการประกันตัวไปเรียบร้อยแล้วครับ
เพลียมีการดื่มสุราหรือมีการไม่มีเลย
อืม
ค่ะ
ครับผมเลิกดื่มมา
เรื่องนี้อาจจะต้องเป็นอุทาหรณ์เรื่องของการพักผ่อนใช่ไหมคะนอกจากเมาแล้วขับแล้วง่วงก็ต้องไม่ขับด้วย
ครับ
ใช่ยิ่งวันนี้วันศุกร์ด้วยเนาะเผื่อบาง
ใช่
ครับ
คนเดี๋ยวคืนนี้อาจจะไปฉลองไปกินดื่มกันเนี่ยนะคะหรือทำงานมาหนักทั้งสัปดาห์แล้วเนี่ยดูแลเรื่องของสุขภาพตัวเองกันดีๆความพร้อมของคนขับเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ
อืม
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ